ที่อยู่ในคดีสังหารจักริดพนิษฐ์ผาติกรรมค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาทีละคนนะครับโดยผู้ต้องหาคดีจ้างวานสังหารเอ็กซ์จักริดเข้ามอบตัวเพิ่มอีกคนนะครับกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโดยให้การปฏิเสธขณะที่ตำรวจเตรียมคัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหามีพฤติกรรมข่มขู่เจ้าพนักงาน นายสันติทองเสมหรือว่าทนายอีทหนึ่งในผู้ต้องหาคดีจ้างวานฆ่านายจักริดพนิษฐ์ผาติกรรมอดีตนักยิงปืนทีมชาติไทยเข้ามอบตัวกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาพร้อมกับกลุ่มชายฉกรรจ์ 5-6 คนโดยให้การยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับแพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศและนางสุรางดวงจินดามารดาของแพทย์หญิงนิธิวดีและไม่มีส่วนร่วมในคดีนี้แต่ยอมรับว่ารู้จักกับนางสาววรพันธ์ผู้รีมนตรีอารีกุลหนึ่งในผู้ต้องหาเพราะเคยว่าความให้ในฐานะทนายความและรู้จักกับนายธวัชชัยเพชรโชติที่อยู่ระหว่างการหลบหนี ส่วนนายจิรศักดิ์กลิ่นคล้ายซึ่งเป็นมือปืนที่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่รู้จักกับภรรยาของนายจิรศักดิ์เท่านั้นไม่ทราบว่านายจิรศักดิ์เป็นมือปืนนอกจากนี้นะครับยังระบุว่าไม่เคยไปพบกับมารดาของแพทย์หญิงนิธิวดีที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์เพื่อวางแผนสังหารนายจักริดอย่างที่มีภาพปรากฏออกมาก่อนหน้านี้
ผมพูดตรงๆนะครับ ผมยังไม่รู้จัก เอ็กซ์เลยครับ ญาติพี่น้องผู้ตายผมไม่เคยพบใครครับ
พบแม่หมอนิ่มบ้างไหม
ไม่เคยพบครับ
ไม่เคยพบ
ครับยืนยันได้เลยครับ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์นะครับเปิดเผยว่าหลังจากนี้ตำรวจจะควบคุมตัวนายสันติและนำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดมีนบุรีพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว เพราะแม้นายสันติจะมอบตัวแต่มีพฤติกรรมข่มขู่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่จึงเกรงว่าจะข่มขู่พยานและอาจจะหลบหนีได้
การที่จะให้การอย่างไรเนี่ยเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา นะครับ แต่เรายืนยันว่าเรามีหลักฐานชัดเจนนะครับ แล้วจากการที่ติดต่อมอบตัวตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ นะครับ พฤติกรรมนั้นไปเป็นฝูงทำตัวเป็นเจ้าพ่อว่าเนี่ยตำรวจจะคัดค้านการประกันตัว เพราะถ้าให้ประกันตัวไปเนี่ยแล้วแต่ศาลก็ต้องไปข่มขู่พยานอีกนะครับ เพราะมาแค่มาหาผมยังมาข่มขู่ผมเลยเป็นฝูง
ขณะที่นายมานพ พนิษฐ์ผาติกรรมเดินทางมาสังเกตการณ์การแถลงข่าวด้วยตัวเองและได้ให้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ฝังเข็มเพื่อทำการรักษาหลังจากที่มีอาการลิ้นแข็งไมเกรนและขาไม่ค่อยมีแรง ด้านของนาย